สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะ วันนี้มาเบิ่งรถไถค่ะพี่น้องวันนี้ มาเบิ่งการปั่นนาเนาะค่ะหว่านนาแบบ ปีนี้เฮ็ดใหม่เนาะค่ะเอาข้าวไปมาซะก่อน หว่านแบบตกกานะคะ เขาไปแช่ไว้สองคืนจั่งค่อยเอาขึ้นมาไว้เนาะค่ะพี่น้องวันนี้ให้มันได้แตกหน่อพอดีแล้วก็เอามาหว่าน แบบใหม่นะคะเป็นครั้งแรกที่เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะแต่เบิ่งเนาะค่ะว่ามันสิติดบ่ เอามาหว่านนาตมเนาะค่ะพี่น้องถ้าเราหว่านเม็ดเลยเขาเจ้าว่ามันบ่เกิดว่าซั้นค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่พี่น้องมันสิเน่า ก็โอ้ย ไร่นี่เป็นเทื่อแรกที่ลงปั่นคือกันเดะค่ะนี่เพราะว่า อั่น มันหล่มค่ะนี่ นาหล่ม <laughs> นาทุ่งนี้มีแต่หม้องหล่มหล่มค่ะพี่น้อง รถเกี่ยวก็ย้านรถไถก็ย้านติไคแหน่แต่มีของเจ้าของ <laughs> บรรยากาศยามเช้าค่ะในมื้อนี้ เจ็ดโมงเช้าแล้วนี่แปดเด้พี่น้องนี่เกือบแปดโมงแล้วแต่ว่าแดดโคตรแรงเลยค่ะนี่ แดดแรงมาก เก้าโมงนี่บ่ไหวแล้วค่ะ ทนแดดบ่ไหวแล้วค่ะนี่ตอนนี้ก็บ่ไหวแล้วค่ะมันร้อนค่ะพี่น้อง คนขับก็แบบตื่นเต้นนำคือกันเดะนี่ค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันเป็นครั้งแรก ที่เอามาปั่นแบบนี้ย้านล้มนะค่ะ โอ๊ย บอกตรงตรง อยากไล่เสียงท่อค่ะ ท่อ อั่น เสียงนกเพิ่นนี่ เอ้า พาชมย่างไปเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะ พญานาคก็หลายหลาย คือจั่งอั่นดินทางหลังมันแก่นแล้วนี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่แล่นมามันบ่ยุบเลย สงสัยจะแล้วล่ะมั้งค่ะนี่เก็บขอบแล้ว อ่านพาพี่น้องเบิ่งผลงานเนาะค่ะว่ามันเป็นจั่งใด แล่นผ่านตม เกิดบ่น้อ ลุ้นช่วยกันเด้อค่ะ อ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายดอกค่ะ เบิ่งบรรยากาศการปั่นนาของรถไถยันม่า อี เอฟ สามสิบเก้าแรงม้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ